ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 15 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ ต้อนรับกันก็ดอกนี่เลยครับ Yellow Pink นะครับ กับแดงอะไรเนี่ย Yellow Pink ระฆังทองนะผมเรียกแต่ระฆังทอง แดงอะไรเนี่ยครับแดง อันนี้ตัวเนี้ยผมเรียกแดงจักรพรรดินะคอสั้นๆเนี่ยนะครับ ถ้า Black Red มันก็จะดำๆหน่อยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันนะครับแดงจักรพรรดิแดง Black Red เนี่ยนะครับเห็นไหมตอนแรกๆมันก็เป็น Black Red มันบางครั้งเนี่ยมันยังไงผมก็ พูดไปก็กำกวงเนาะ นะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับมันอยู่ที่ต้นตอด้วยนะครับนะต้นนี้นะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ การที่มันดอกใหญ่อย่างนี้นะครับคือใบมันไม่มีนะครับแล้วมันสารอาหารมันจะมาบำรุงดอกอย่างเดียวเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ สารอาหารที่มันไม่ไปเลี้ยงใบมันจะมาบำรุงดอกนะครับเห็นไหม เกือบเท่าฝ่ามือผมนะครับโอ้โหนะครับดอกใหญ่นะครับไอ้ต้นนี้เนี่ยผมเคยริบใบออกนะครับคือตอนนั้นเพี้ยไฟมันลงผมตัดยอดแล้วก็เอาใบออกเอาใบออกนะครับทำอย่างผมก็ได้นะครับถ้าใครอยากให้ใบดอกใหญ่นะครับ ไม่ถือว่าไม้โทรมนะครับก็ถือว่าไม้สมบูรณ์นะครับดูจากยอดที่แตกมาใหม่นะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่ก็ถือว่าไม้สมบูรณ์เหมือนกันนะครับไอ้ต้นนี้ก็สมบูรณ์นะครับ <laughs> แต่ก่อนมันเคยเน่านะครับแต่ว่าตอนนี้มันสมบูรณ์แล้วนะครับนี่นะครับอันเดี๋ยวไม่อยากให้ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นรูอย่างกับลูก RPG ยิงทะลวงไส้เข้าไปเลยนะครับ กำปั้นเกือบจะทะลุได้ <laughs> อยากดูไหมครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดู <laughs> ไอ้ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับตอนนี้นะอันนี้เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมนู่นนะครับอย่างกับลูกระเบิดลงเลยครับผมก็เลี้ยงไว้นะครับ ผมชอบดอกมันต้นนี้นะครับชอบดอกมันนะครับแล้วก็แปลกดีนะครับนี่ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ต้นนี้ก็มีคนรับแล้วนะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับต้นระฆังทองไอ้ต้น Yellow Pink นะครับนี่มีต้นเล็กนะครับมีต้นเล็กยังไม่มีใครรับเด้อ250ส่งฟรีครับผม250ส่งฟรีนะถ้าจะเอานะครับ วันนี้ก็มี1 2 3 4 4ต้นนะครับมารีวิวกันนะครับต้นนี้เลยนะครับนี่ แดงอย่างนี้เลย เวลานานๆไปน่ะ มันจะออกลายผีเสื้อนะครับมันจะเป็นขอบลายๆคล้ายๆหางปลากัดนี่แหละนะครับแต่มันจะจางๆหน่อยนะครับดูตอนนี้เหมือนกับมันดำๆเนาะนะครับแต่พอมันบานนานๆนะครับมันก็จะเป็น ลายๆหน่อยนะครับเนาะแดงตัวนี้ก็ดอกใหญ่พอสมควรนะครับขนาดใบเยอะนะครับดูนะเกือบเท่าฝ่ามือผมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้พุ่มใหญ่นะครับ400 บาทส่งฟรีนะครับ400 บาทส่งฟรีนะครับหรือใครอยากได้ม่วงนะครับม่วงตอนนี้ก็ดอกตูมเต็มต้นเลยนะครับนี่เห็นไหมพอเราเด็ดอันนี้ออกนะครับ ผมกำลังจะบอกนะครับว่า เมื่อวานยังเขียวอยู่ใช่ไหมแต่วันนี้ตื่นเช้ามานะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใครเห็นใบเหลืองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจของผมยิ่งเป็นสวนเลยนะครับนะ เอาใบออกให้หมดนะครับเอาใบออกให้หมดนะครับเดี๋ยวยอดก็แตกมาใหม่นะครับใบพวกนี้มันหมดสารอาหารแล้วนะครับมันก็ต้องทิ้งนะครับ บางครั้งมันไม่ทิ้งเนี่ยมันก็สารอาหารก็ไปเลี้ยงอยู่ตรงนั้นแหละครับตอนนี้มันจะออกดอกนะครับมันทิ้งใบนะครับปล่อยมันนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนะ ต้นนี้ก็400 บาทนะครับสีม่วงนะครับสีม่วง400 บาทม่วงไต้หวันนะครับ นี่ม่วงไต้หวันนะครับดอกเต็มต้นเลยนะครับนี่400 บาทนะครับผมนะฮะนี่นะครับ มาต้นที่2นะครับหรือใครอยากจะได้แดงกับม่วง ไป2ต้นก็600 บาทนะครับ <laughs> นะครับหรือใครอยากได้ต้นเดียวแฟนซีต้นเดียวนะครับมีแดงทั้งแดงทั้งม่วงทั้งเหลืองนะครับแดงม่วงเหลืองนะครับนี่มีแดงตัวนี้นะครับ แดงตัวนี้น่าจะเป็นแดงตัวเดียวกับ มันยังมันไม่สุดเนาะมันคล้ายกันมากนะครับบางครั้งต้นตอเนี่ยอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็ได้นะครับแต่ต้นตอเนี่ยทำให้มันกลายเป็นแบบผิดรูปนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ยคอสั้นนะครับคอไม่ตกอ่ะดูนะครับนี่เห็นไหมนะครับ คอสั้นคอไม่ตกชูเชิดเลยนะครับตัวนี้นะครับต้นนี้500 บาทส่งฟรีนะครับ500 บาทส่งฟรีนะถ้าใครไม่เอา2ต้นนั้นก็เอาจากได้ต้นนี้นะครับได้3สีเลยนะครับแล้วแต่เนาะ3 4สีนี่นะครับ4สีนะครับมีทั้งหมด4สีนี่อีกสีหนึ่ง น่าจะเป็นชมพูด้วยนะ นี่นะครับ เอา อยากได้ต้นเล็กนะครับสีขาวนะครับผมก็มีจำหน่ายนะครับสีขาวนะครับนี่มีจำหน่ายให้นะครับสีขาวขาวสีวานนท์นะครับผม ต้นนี้200 บาท ส่งฟรีนะครับ200 บาทส่งฟรีใครรับก็ทักมาเด้อนะครับ0980083074นะครับ0980083074นะครับช่องนี้นะครับช่องทางที่ติดต่อนะครับ add ไลน์มานะครับผมไม่มีปลายทางเด้อครับ add ไลน์มาทักไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับเนาะ บางคนก็โทรมานะครับโทรมาแล้วให้ผมมีแม้กระทั่งนะครับคุณป้านะครับคุณป้าอายุ80แล้วครับโทรมาให้ผมจดที่อยู่ไว้นะครับลูกจดไว้เลยลูก <laughs> เพราะว่าป้าเล่นไลน์ไม่เป็นหรอก แต่โอนตังเสร็จมาจะโกงป้าก็โกง <laughs> เนาะ ป้าบอกป้าไม่กลัวหรอกครั้งเดียวเองบอกงี้แต่โกงคนเรามันโกงซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเนาะ โกงก็โกงได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละนะครับ ผมไม่โกงนะครับผมทำนา ขายอยู่นี่ก็หลายปีแล้วนะครับเนาะต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจนะครับแม้กระทั่งบางคนบอกว่าต้นไม้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านก็มีนะครับแต่ไม่ซื้อหรอกนะครับอยากจะซื้อของผมนะครับ <laughs> ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับผมนะ ก็เป็นอะไรที่แบบทำให้ผมปลาบปลื้มมากๆนะครับที่ มีความรู้สึกดีๆอย่างนี้นะครับเนาะ มีคนให้กำลังใจแล้วก็มีคนให้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนโทรมาถามนะครับโทรมาบอกนะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีคนส่งรูปภาพส่งไลน์ ทักทายตอนเช้านะครับทุกเช้านะครับนะ ก็ยังเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนป้าเหมือน ผู้ใหญ่นะครับทุกๆคนนะที่ผมเคารพนะครับขอบคุณมากผมสวัสดีครับ